60,000 เออ
อันนี้ต้องรบกวนคนข้างๆแล้วสบายแล้วเรา
ถึงเบียด
แล้วยังไงอ่ะ
กดปุ่มเขียว
โอ้ยไม่ถึง
ได้เลยเนี่ย กรุณาทำของ
64
อะไรนะเท่าไหร่
64,000
อันนี้
94 94,000แจกแบงค์แสนเออ
จ่ายแบงค์แสน
จ่ายแบงค์แสนเล็กจ่ายแบงค์แสน
ขอบใจ
สวัสดีผู้ดูทุกท่านนะครับ EP นี้พวกเรา จะเดินทางท่องเที่ยวออกนอกประเทศไปที่สปป.ลาว ซึ่งเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวครั้งแรกของพวกเรา เราเดินทางตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 23 ตุลาคม 2567 พอเดินทางมาถึงหน้าด่านนะครับ พวกเราก็ ต้องทำเอกสารผ่านแดนสำหรับคนและรถนะครับ เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ ที่จะนำรถยนต์ส่วนตัว ออกไปนอกประเทศนะครับ ไปที่สปป.ลาวนะครับ ในส่วนของการทำเอกสารเนี่ย มีพี่ๆหลายท่านที่ได้รีวิวการทำเอกสารข้ามแดนไว้แล้ว ยังไงก็หาดูได้นะครับในช่อง YouTube นะครับที่เขาได้รีวิวไว้แล้วนะครับ ในส่วนของพวกเราทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าสู่สปป.ลาว ไปที่ด่านพรมแดนท่านาแล้งครับ
เท่าไหร่ครับ
หลังจาก จ่ายค่า ขึ้นสะพานนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่สปป.ลาวอย่างเป็นทางการครับ
30 บาท นะครับก็มุ่งหน้า ไปที่ด่านพรมแดนท่านาแล้งนะครับสปป.ลาวนะครับ เพื่อทำเอกสารต่างๆนะครับ มีทั้งกรอกเอกสาร ขอเข้าเมืองนะครับ แล้วก็เอกสารคนเอกสารรถนะครับ แต่ประเด็นสำคัญนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด ห้ามลืมเด็ดขาดสำหรับนักท่องเที่ยวไทย อย่าลืมซื้อประกันรถนะครับ ท่านที่เอารถไปเองนะครับ อย่าลืมซื้อประกันรถเด็ดขาด แล้วในส่วนของเอกสารต่างๆ ที่ตม.ฝั่งลาวได้มอบไว้ให้ อย่าทำหายเด็ดขาด นำกลับไป อย่าลืมแลกเงินด้วยนะครับ ซิมเน็ตสำคัญนะครับ รอบนี้พวกเราไปกัน 2 คันครับ Toyota Fortuner นะครับ ไปกับน้อง JP Touring นะครับ ทั้งหมด 6 คนนะครับ ออกจากด่านไปเรียบร้อยนะครับ ก็ท่องไว้เสมอนะครับ ท่องไว้เสมอว่า เลี้ยวขวา ให้อยู่เลนขวาไว้ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ต้องอยู่เลนขวา เพราะว่าสปป.ลาวขับรถคนละฝั่งกับพวกเรานะครับ
เลนขวาเด้อช่วยกันเตือนหน่อยเด้อ
พวงมาลัยรถของคนไทย จะอยู่ทางขวานะครับ ส่วนพวงมาลัยรถของ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
พี่น้องฝั่งลาวจะอยู่ทางซ้ายนะครับ จุดหมายแรกนะครับ เรามาอยู่กันที่ ประตูไซนะครับ เป็นความสวยสดงดงามที่ เป็น สิ่งสถาปัตยกรรมนะครับของฝรั่งเศสนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ถ่ายรูปเช็คอินกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เรา ใช้เวลาอยู่ตรงนี้พอสมควรนะครับ ในส่วนของจุดหมายต่อไปนะครับ ก็เราวางแผนไว้ว่าเราจะไปที่ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ เป็น2แลนด์มาร์คสำคัญของ การที่เราจะได้มาเที่ยวที่ สปป.ลาวนะครับ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่เมืองเฟืองครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงรับชมกันได้ครับ
ถึงไหมเบียดไหม
แล้วยังไงอ่ะ
กดปุ่มเขียว
โอ้ยไม่ถึงอันไหนกดปุ่มไหน
ปุ่มเขียว หรือปุ่มอะไรกดสักปุ่มนึงอ่ะ
ไม่ได้เลยเนี่ย อะไรนะเท่าไหร่
64 64,000
อันนี้
94 94,000จ่ายแบงค์แสนเออ
จ่ายแบงค์แสน
จ่ายแบงค์แสนเล็กจ่ายแบงค์แสน
ขอบใจ
ก็ก่อนจะออกจากทางด่วนนะครับ ก็จะมีอุโมงค์นะครับ แนะนำ พี่น้องฝั่งไทยนะครับ ที่เดินทางมาหรือนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ขับรถมานะครับ ก็เข้าอุโมงค์ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เปิดไฟหน้ารถนะครับ เนื่องจากว่า พอเข้าอุโมงค์แล้ว สายตาของเราเนี่ยปรับสภาพไม่ทันนะครับ มันจะมืดนะครับ มืดไปหมดเลยนะครับ ก็ ให้เปิดไฟด้วยนะครับ เปิดไฟด้วย เราเดินทางมาถึงเมืองเฟืองนะครับ แวะถ่ายรูปเช็คอินกับภูเขาด้านหลังนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าลงไปที่รับฝากรถนะครับ เราได้ติดต่อจองแพไว้นะครับ ชื่อ M&R House นะครับ
บ่อน จอดรถ คาปาร์ค
โดยติดต่อผ่าน ตัวแทนนะครับ ได้ห้องละ
มันต้องเขามารับที่นี่
1,200 บาทนะครับ เราจองมาทั้งหมด 3 ห้องนะครับ เพราะว่ารอบนี้เราเดินทางมาด้วยรถยนต์ 2 คันนะครับ
เราเข้าไปก่อนเราไปทักเขาก่อน
คุณมาถึงแล้ว
หลังจากที่เราจอดรถเรียบร้อยแล้วก็ประสานทางแพนะครับ ทางแพก็จะเอา เรือนะครับ เอาเรือมารับที่ท่ารับฝากรถนะครับ แล้วก็ มุ่งหน้าไปที่แพนะครับ จริงๆแล้วก็จะมี แพขนานยนต์เล็กๆนะครับ สามารถเอารถข้ามไปจอดหลังที่พักได้นะครับ แต่ว่าเราดูสภาพแล้วไม่ปลอดภัย
เราได้ประสานทางที่พักนะครับให้นำ เรือนะครับมารับคณะของพวกเรานะครับขึ้นแพ ชมบรรยากาศด้านข้างนะครับก็คล้ายๆกับแม่น้ำแควนะครับที่เป็นแพ แถวกาญจนบุรีนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับวิวทิวทัศน์ก็ ไม่ค่อยต่างกันมากแต่ว่า ในเมื่อมาสปป.ลาวแล้วก็พลาดไม่ได้ครับที่แพเมืองเฟืองครับกำลังดังเลยช่วงนี้
กิจกรรมที่ขาดไม่ได้สำหรับการที่เรามาแพเมืองเฟืองนะครับ ก็ ในช่วงตอนเช้านะครับ ก็จะมี ตักบาตรข้าวเหนียวนะครับตักบาตรข้าวเหนียว นะครับใส่บาตรพระและเณรจะล่องเรือมาตามลำน้ำนะครับ ก็จะ มีกิจกรรมใส่บาตรข้าวเหนียว ซึ่งสามารถติดต่อกับทางที่พักได้เลยนะครับ เขาจะจัดเตรียมชุด ใส่บาตรให้นะครับ ในตอนเช้านะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ ยังไงก็ติดต่อที่พักได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เช็คเอาท์นะครับจาก แพ M&R House นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับ ก็สวัสดีวันที่ 2 ของการเดินทางนะครับ เช้านี้เรามาอยู่ที่ อ่างน้ำตรงรีสอร์ทนะครับ เป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับคนที่ เดินทางมาเที่ยวที่เมืองเฟืองสปป.ลาวนะครับ เราแวะถ่ายรูปเช็คอินนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศของอ่างน้ำตรงรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศอาจจะเก็บได้ไม่มากนะครับ เนื่องจากว่าในที่พักนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ จึง ไม่ค่อยอยากรบกวนเขานะครับ ไม่อยากรบกวนนักท่องเที่ยวมากก็เลยถ่ายโดยรอบให้ แล้วก็ให้ท่านได้ชมบรรยากาศ ตรงนี้คืออ่างน้ำตรงรีสอร์ทนะครับ ที่สปป.ลาว บรรยากาศด้านบนนะครับ นี่คือห้องพักนะครับฝั่งนี้ หลังจากที่เราแวะเช็คอินที่อ่างน้ำตรงรีสอร์ทนะครับ
มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะถึงไหม
เราก็มุ่งหน้าขึ้นทางด่วนลาวจีนนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปที่วังเวียง
ขอบคุณตัวครับบ๊อบ
นะครับโดย
แล้วดำเนินการพูด
กรุณากดปุ่ม
ใช้ทางด่วนนะครับ
ว่า
ครับ
ก็
เหมือน
ไม่ถึง
การผจญ
เดิม
อีกแล้วครับ
ภัยเหมือนเดิมครับ
ทำไม
กับการ จอดรถกดบัตรเติมเงิน บัตร จ่ายค่าทางด่วนนะครับก็ผจญภัยเหมือนเดิมนะครับ
กรุณาขับ ขอให้รายละเอียด
ในระหว่างที่เราเดินทางถึง
ไม่ถึงอีกแล้วครับ
วังเวียงนะครับ สภาพถนนก็ เป็นอย่างที่พวกท่านได้เห็นนะครับ อาจจะมีฝุ่นบ้างอะไรบ้างเล็กน้อย ในส่วนของส่วนตัวเรานะครับ เรารับสภาพได้นะครับ เนื่องจากว่า
โรงเรียนโรงเรียน
เราชอบการท่องเที่ยวในแนวนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะอยู่ที่วังเวียง
นี่สะพานนี่ที่
เป็นจำนวน 2 วันนะครับ นอน 2 คืนนะครับ
เฮ้ย
ข้ามได้แล้วข้ามได้แล้ว
ก็กิจกรรมที่วังเวียงค่อนข้างเยอะนะครับ กิจกรรมที่วังเวียงค่อนข้างเยอะ
โอ
นะครับ แนะน้ำศึกษาเส้นทางดีๆนะ
ประสบผลสำเร็จด้วย
ที่นี่บูรกูลนะครับ บูรกูล1นะครับ วันนี้มารับประทานอาหารกลางวันกัน เท่าไหร่เขาจ่าย4 คนเลยนี่ โอ้ไม่พอ 80,000 บอลตรวจปี้เอาไปให้เขาตรวจปี้ก่อนนะ นั่นนะ เข้าทางไหนครับไอ้ เข้าทางนี้บ่ ทางนี้ดิ ทางนี้บ่ได้บ่ ซึ่งวันที่เราไปนะครับบูรกูล1นี่โอ้โหนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวจาก ฝั่งของยุโรปบ้าง แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากไทยนะครับ ค่อนข้างเยอะ ก็เลยภาพบรรยากาศก็เลยได้ไม่ค่อยมากนะครับ เนื่องจากว่า กลัวจะไปกระทบกับ ความเป็นส่วนตัวของกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ ที่ บูรกูล1เรียบร้อยแล้ว เราก็มุ่งหน้าไปที่อ่างสวรรค์รีสอร์ทนะครับ ถ่ายรูปเช็คอินนะครับ จุดแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของวังเวียงนะครับ แล้วก็ รีบกลับเข้าไปที่พักนะครับ เช็คอินที่พักเนื่องจากว่าเวลาล่วงเลยมาพอสมควร เราเลือกที่ลิซ่า ลองนาคอนโฮเทลนะครับ เป็น โรงแรมขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ กลางเมืองวังเวียง เนื่องจากว่าสถานที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีด้านข้างนะครับ มีร้าน ขนมปังปาเต้นะครับ หรือว่าข้าวจี่ลาวนะครับ ก็มีขายนะครับ เยอะแยะมากมายหลายร้านนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่อยู่ติดริมน้ำนะครับ จะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ผาหนามไซนะครับ
หนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่ต้องไปให้ถึงในวังเวียงนะครับ ประเทศลาว คือผาหนามไซ จุดชมวิวสวยๆ ที่มีระยะทางเพียงสั้นๆ ประมาณ 400 เมตร ที่ทำให้ขาตึงได้ ส่วนแลนด์มาร์คสำคัญที่ทุกคนขึ้นไปต้องไปถ่ายรูปก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับที่ตั้งอยู่ตรง
แสนนี่แล้ววะจะหมดแล้วนะ
หน้าผานะครับ ซึ่ง การเดินทางนะครับประมาณ 400 เมตรนะครับ ใช้เวลาเกือบ
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานกับป้ายหน่อย
40 นาทีนะครับ
ไป
หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็
เอาถ่ายรูป
ที่ยอดผานะครับก็ณปัจจุบันนะครับจะมีมอเตอร์ไซค์ที่ จอดไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ
ลุย ขอสวขึ้นไปก่อนนะ
อยู่สองฝั่ง นะครับ
ลุยเลย
ท่านใดที่ขึ้นไปก็พยายามถ่ายมาให้ได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาตามดูพวกเรานะครับว่า
ลืมจับเวลาเนาะขึ้นตอนไหน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เราจะพิชิตยอดได้หรือไม่นะครับ
ใกล้จะไม่ไหวแล้ว
การขึ้นผาหนามไซนะครับ จะมีค่า เข้านะครับประมาณ
เอา
20,000 กีบนะครับ
เสียงอะไรวะ
แล้วแต่ช่วงระยะเวลาที่พวกท่านได้แลกมานะครับ แต่ว่าราคามาตรฐานจะอยู่ที่ 20,000 กีบนะครับ ถ้า ใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ ก็จะมีรองเท้าที่เป็นรองเท้ายางนะครับ เป็นรองเท้ายางหุ้มข้อนะครับ ให้เช่าอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่าเช่าประมาณ 20,000 กีบนะครับ แต่ถ้าใครจะใส่รองเท้าแตะขึ้นไปนี่ไม่แนะนำเป็นอันขาดนะครับ เนื่องจากว่ามีทั้งหินแหลมคมนะครับ แล้วก็ทางเดินค่อนข้างลำบากนะครับ หลังจากที่เรา ฝ่าฟันกับอุปสรรค ทั้งขาทั้งลมหายใจ เราก็เป็นผู้พิชิตผาหนามไซ วันนี้เรามีกิจกรรมประจนภัยค่อนข้างเยอะนะครับ ลงจากผาหนามไซนะครับ เราจะไป ที่ สะพานสีฟ้านะครับ เพื่อเล่นซิปไลน์ นะครับ แล้วก็ เข้าไปชมถ้ำนางฟ้ากันนะครับ บรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวตาม ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับพวกเราครับ สะพานสีฟ้านะครับ ที่มี zipline เป็น signature สำคัญนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับ บริเวณสะพานสีฟ้านะครับ ก็จะมีถ้ำนางฟ้านะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมล่องห่วงยางนะครับ มีกิจกรรม zipline แล้วก็พายเรือคายักด้วยนะครับ ในส่วนของ zipline นะครับที่สะพานสีฟ้าเนี่ยจะมี ทั้งหมดนะครับทั้งหมด 8 เส้นนะครับ แต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีความสูงที่ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนใหญ่ใครที่มาที่วังเวียงนะครับ ที่มาเล่น zipline ก็จะ ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดการเล่น zipline นะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ เป็นการผจญภัยนะครับ เป็นการท้าทาย ตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะส่วนใหญ่จะมาเล่น zipline ที่นี่นะครับ ในส่วนของค่าบริการนะครับ ในส่วนของค่าบริการก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กีบนะครับ 200,000 250,000 ถึง 300,000 กีบนะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็ประมาณ 400 ถึง 500 บาทนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาที่แลกเข้าไปนะครับ แต่ว่า ในค่าบริการตรงนี้นะครับ ท่านที่ เล่น zipline นะครับจะ ได้สิทธิ์เข้าไปชมถ้ำนางฟ้าฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ไม่เล่น zipline นะครับ ก็จะเสียค่าบริการในการเข้าชมถ้ำนางฟ้านะครับ อยู่ที่ประมาณ 20,000 กีบนะครับต่อคนนะครับ ในส่วนของ พายเรือคายักก็ติดต่อหน้างานอีกทีนะครับ ภายในถ้ำนางฟ้านะครับจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ มีแสงไฟจากสปอตไลท์สาดส่องเข้าไปข้างในนะครับ เราจะมองเห็นหินงอกหินย้อยที่อยู่ด้านในนะครับ เป็นรูปร่างที่แตกต่างกัน แล้วแต่จินตนาการของผู้ที่เข้าไปชมนะครับ ว่าจะมองเห็นเป็นรูปร่างในลักษณะใด ก็หลังจากที่พวกเรา เล่น zipline นะครับ เป็นที่อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วก็กิจกรรมต่อไปครับ เราก็มุ่งหน้าไปที่ กิจกรรมพายเรือคายักนะครับ เราให้ทางโรงแรมที่พักของเรานะครับ ติดต่อ ทัวร์จากแจ็คกี้ทัวร์นะครับ ได้ราคาดีเลยทีเดียวประมาณ 70,000 กีบนะครับต่อคนนะครับ ใช้ระยะเวลา ทำกิจกรรมประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะครับ กับระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ เขาให้เรานะครับ ก็จะมีเสื้อชูชีพนะครับ แล้วก็ถุงกันน้ำนะครับ ถุงกันน้ำแต่ว่าในส่วนของใครที่ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ต้อง จัดหาในส่วนของ ถุง กันน้ำของโทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบข้างครับ เป็นบรรยากาศในช่วงที่ ร่มรื่นนะครับ เราทำกิจกรรมช่วงบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ ก็แดดร่มลมตกพอดีนะครับ ก็เย็นสบายครับ ก็บรรยากาศข้างทางก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็ แนะนำครับ แนะนำกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลย ถ้า ได้มีโอกาสมาที่วังเวียงครับ กิจกรรมสุดท้ายของทริปนี้นะครับ ก็เป็นการชมบอลลูนนะครับ ตื่นแต่เช้าเพื่อไปชมบอลลูนเกือบไม่ทันเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะครับ หลังจากชมบอลลูนแล้วเราเช็คเอาท์โรงแรม นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่ด่านพรมแดน ท่านาแล้งนะครับ มุ่งหน้าสู่ประเทศไทย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามพวกเรามาจนถึงวินาทีนี้นะครับ กับทริปใหญ่ประจำปีของเรา นะครับ
ขากลับไม่รู้ว่าทำยังไงนะ
ทริปหน้าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน
ใครรู้ก็บอกด้วย
นะครับ เมื่อไหร่กดติดตามเราไว้นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังมีแรงออกไปท่องเที่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ก่อนที่จะหมดแรงไป
กลับบ้านเรา
เปลี่ยนเลนแล้วเด้อเปลี่ยนเลนแล้วเด้อ
เข้าสู่ประเทศไทยแล้ว
ตอนรับกลับบ้าน
กลับบ้านเราแล้ว มุ่งหน้าสู่บ้านเรา กลับสู่ประเทศไทย เห็นธงประเทศไทยแล้ว
การเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเติมพลังชีวิตให้กับตัวเองของพวกเรา รอบนี้หมดเวลาลงแล้ว ถึงเวลากลับไปใช้ชีวิตในแบบที่พวกเราเป็น ทำเอกสารผ่านแดน
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
กลับบ้านกันครับพี่น้อง เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ที่ไหนเมื่อไหร่กดติดตามพวกเราไว้
ได้กลับบ้านแล้ ว
เจอกันใหม่ สวัสดีครับ